สวัสดีกันอีกครั้งครับสำหรับเทปที่สองนะครับ ทุกท่านตอนนี้กำลังติดตามกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ หลายคนบอกเว็บบริษัทคือเว็บอะไรครับก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ atm fertilizer dot com เราจะมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับด้านอะไรครับ ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับการทำรีวิวเกี่ยวกับ องค์กรหรือทีมงานออกไปพื้นที่ บริษัท ATM นะครับหรือบริษัท นะครับ ซี เอส อาร์ เนี่ยเขาจะทำโครงการคลินิกฟาร์ม คลินิกฟาร์มดีตรงไหนครับดีตรงที่ว่าเราได้ลงพื้นที่ ได้ไปตรวจวัดเกี่ยวกับดิน นะครับดินท่านเป็นกรดดินท่านเป็นกลางดินท่านเป็นด่างเราก็บริการฟรี และก็ยังไปช่วยวิเคราะห์เรื่องโรคเรื่องแมลงให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกภาคส่วนฟรี ทุกท่านสมัครเข้าโครงการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สินค้าประเภทน้ำชนิดที่สองที่ผมจะนำเสนอครับก็คือปุ๋ย ATM สูตรหนึ่ง นี่ฮะ ATM สูตรหนึ่งมันดีตรงไหนครับ เพราะพี่น้องเกษตรกรหลายคนบอกว่าเวลาไปซื้อฮอร์โมน ซื้อพวกสารเสริมเนี่ยต้องแยกประเภทต้องซื้อได้หลายขวด แต่วันนี้เรามี ทรี in วัน ครับ ทรี in วัน ก็คือสลากสีเขียวนะครับ และก็อยู่ในชื่อการค้าเขาเรียกว่าปุ๋ยตรา ATM สูตรหนึ่ง ทรี in วัน ดีตรงไหนครับดีตรงที่ว่าในขวดเดียวนี้มันสามารถใช้ได้ประโยชน์ถึงสามอย่างหลักๆอย่างที่หนึ่งครับ พี่น้องเกษตรกรเจอกันมากที่สุดก็คือปัญหาเกี่ยวกับการงอก งอกไม่ค่อยดี นะครับเวลาท่านจะเอาท่อนพันธุ์ไปปลูกก็เจอปัญหาเกี่ยวกับไม่ค่อยเปิดนะครับอ่าเขาเรียกอะไรพวกแตกกิ่งแตกก้านแตกสาขาแตกพุ่งแตกฉัด ยกตัวอย่างมันสำปะหลังถ้าไม่มีการแช่ท่อนพันธุ์ การงอกก็ไม่ค่อยดีแทงรากก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นนี่ตัวนี้ อย่างที่หนึ่งนะครับช่วยอัตราการงอกช่วยชุบท่อนพันธุ์ทำให้มีการเจริญเติบโตนะครับลำต้น ดีใบดีและก็มีความสมบูรณ์ไปถึงการติดดอกผลครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองครับ ไปช่วยกระตุ้นการโต ข้าวเหมือนกันครับพี่น้องเกษตรกรบางทีนะครับหว่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับโตเหมือนกันนะครับเกิดขึ้นมาเหมือนกันแต่ต้นแจ้ต้นแคะ ถ้าท่านได้ฉีดพ่น ปุ๋ย ATM สูตรหนึ่งเข้าไปนะครับจะทำให้อัตราการโตดีแต่กอดีลำต้นดีใบดีนะครับและมีความสมบูรณ์ไปถึงระบบราก นี่คือส่วนที่สองนะครับส่วนที่สามครับ จะไปช่วยกระตุ้นในการติดดอกการออกผลไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นไม้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นในขวดนี้นะครับปุ๋ย ATM สูตรหนึ่งเขาเรียกว่า ที in วัน ใช้ประโยชน์ได้ถึงสามอย่าง หลายคนถามมาว่าเอ๊ะถ้ามันใช้ได้ขนาดนั้นอัตราการใช้แล้วมันใช้แตกต่างกันไหมแตกต่างครับ ถ้าท่านต้องการนำไปราดเมล็ด ก็คือใช้ที่ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ ชุบท่อนพันธุ์เหมือนกัน แต่ถ้าท่านต้องการนำไปฉีดพ่นในช่วงข้าวกำลังจะเริ่มโตนะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือนมานี้ครับ อัตราการใช้ สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึง ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และถ้าต้องการกระตุ้นให้มันมีการติดดอกมีการออกผลก็เพิ่มไปหน่อยครับนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไปกระตุ้นในการทำให้ผลมันนะครับ โตขึ้นขยายผลได้ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ไม่ว่าจะเป็นลักมะละกอ หรือจะเป็นมะม่วงมะนาวนะครับตระกูลลำไยท่านก็สามารถขยายผลได้ โดยอัตราการใช้ก็ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้นครับ ใช้คู่กับไบโอพลิเมอร์นะครับนะถ้าพืชเล็กก็ สิบ ซีซี ตามด้วยปุ๋ย ATM สูตรหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ซีซี รวมกันถังเดียวกันครับ ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ประโยชน์ได้ประหยัด และก็สิ่งที่เห็นครับ ทุกๆอย่างมันจะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาอย่างน้อยนะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และท่านลองสังเกตดูครับ จะเห็นความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็น ดอก ไม่ว่าจะเป็นผล ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ โอ้โห อร่อยมากๆ ฝากด้วยกันนะครับสำหรับปุ๋ย ATM สูตรหนึ่ง อัตราการใช้น้อยประโยชน์ประหยัดมากที่สุดครับ